มาครับคุณผู้ชมสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ Vios สีเทาดำหายากเข้ามาใหม่นะฮะคลิปนี้นะครับคันเดียวกันนะแต่ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วพร้อมตั้งขายนะครับวันนี้มาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับสีเทาดำหายากนะฮะสองวันผ่านมาสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับในขณะที่ฝ่ายจัดซื้อผมเคลมว่าคันนี้โคตรสวยนะรับเข้ามาแบบสดๆเลยหัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเลยคุณผู้ชมคันนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่น่าใช้เลขไมล์กลางๆราคาไม่แรงนะครับผ่อนอยู่ที่ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะผิวพรรณสวยงามสีเทาดำเป็นสีที่หายากด้วยปกติเราจะเจอ Vios ที่เป็นรถหน่วยงานนะคุณผู้ชมจะเจอที่เป็นแบบว่าสีบอลเงินสีขาวใช่ไหมฮะสีเทาดำกับสีดำไม่ค่อยเห็นวันนี้มีมาให้ดูแล้วใครชอบนะตัว Mid นะครับ หนึ่งจุดห้า Mid ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ เบาะเป็นหนังแบบนี้ภายในเอี่ยมๆสภาพน้องป้ายแดงออปชั่นฟังก์ชันครบเลยนะครับเรียกว่าช่วงล่างเครื่องยนต์นะครับเป็นตัวเดียวกันกับตัวท็อปเลยนะครับแล้วก็เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นโลแรกด้วยคันนี้ผ่อนอยู่ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทผมบอกได้อย่างเดียวว่าโคตรคุ้มคันนี้ตามไปดูกันต่อให้จบอีกเช่นเคยรีวิวให้ดูละเอียดกันอีกรอบหนึ่งในขณะที่ปรับสภาพมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวตามไปรับชมกันฮะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจ Vios มือสองนะฮะทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผม บิว Vios มือสองนะครับ พบกันกับผมบิวพยนต์อีกเช่นเคย สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะฮะ เป็น Vios สีเทาดำหายากเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ นั่นคือคันนี้แหละนะฮะคุณผู้ชม แต่คลิปที่แล้วเนี่ยเป็นสภาพแรกรับฮะ วันนี้นะครับสภาพพร้อมตั้งขายเรียบร้อยแล้วนะฮะ มาถ่ายกันให้พี่ๆได้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าสวยเดิมขนาดไหนนะครับ สืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วก็คือรถแรกรับเนี่ยมันก็แบบนี้แหละนะฮะสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับหัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเลยนะฮะคันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยมากใครได้ไปถือว่าโชคดีและก็คุ้มค่ากับการใช้งาน คุ้มค่ากับเงินที่จะต้องจ่ายไปแน่นอนนะครับสืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วคืออาจจะมีริ้วมีรอยในเรื่องของรอยขนแมวบ้างเล็กน้อยนะฮะวันนี้ปรับสภาพเรียบร้อยล้างขัดสีเรียบร้อยนะฮะเอามาให้ดูกันอีกรอบหนึ่งและแน่นอนผมถ่ายรีวิวให้ดูละเอียดกันอีกรอบหนึ่งอีกเช่นเคยใครอยากเห็นสภาพแรกรับนะครับตามไปดูคลิปที่แล้วย้อนหลังไปคลิปเดียวนะฮะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาสองวันนะย้อนหลังไปคลิปเดียวได้เห็นเลยนะสภาพแรกรับของคันนี้นะครับวันนี้ล้างขัดสีเรียบร้อยนะครับผมเอามาให้ดูกันอีกรอบหนึ่ง Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ครับเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ทุกระยะไมล์กลางๆนะฮะไมล์อยู่ประมาณแสนสองกว่าไมล์กลางๆนะครับแสนสองกว่าอย่ามองว่าเยอะนะมันอยู่กลางๆนะครับ Vios เนี่ยวิ่งกันไปเถอะไมล์หลักแสนนี่ถือว่าเริ่มต้นนะครับแต่มันไม่ได้แสนปลายนะถ้าแสนปลายผมก็ไม่แนะนำพูดตรงๆนะครับอันนี้แสนต้นๆใช้งานได้นะครับรถเฉลี่ยแล้วห้าปีเฉลี่ยแล้ววิ่งมาประมาณ สองหมื่นห้าพัน โลต่อปีนะครับถือว่าเป็นการใช้งานปกติทั่วไปของการใช้รถยนต์เลยนะครับก็ถือว่าโอเคราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแส หกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ได้ ดอกเบี้ยพิเศษมีให้ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนอยู่ที่ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท คุณผู้ชม คุ้มแน่นอนกับได้สภาพรถแบบนี้ไปนะครับ รถหน่วยงานเดิมแท้ประวัติศูนย์นะฮะ ตั้งแต่หมื่นโลแรกไล่มาเลย ประวัติศูนย์มีให้ตรวจสอบได้ และรถทุกคันของเพชรยนต์นะครับ เราตรวจสภาพรถให้ฟรีอีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด การันตีในเรื่องของโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้อะไรต่างๆ เคลียร์ได้เลยนะครับณจุดจุดนี้นะครับ เพราะว่าหลักฐานทุกอย่างใบเซอร์ของตัวรถมีให้ดูชัดเจนแน่นอนนะครับสำหรับ Vios หรือว่าเอาติดตั้งหลายที่เป็นรถหน่วยงานนะฮะการันตีในเรื่องของพวกนี้ทั้งหมดเลย ถ้าเจอซื้อคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท ตามไปดูต่อให้จบนะฮะ สำหรับคันนี้ มานะเริ่มที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid เป็นตัวรองท็อปคุณผู้ชม ตัวท็อปจริงๆแล้วพื้นฐาน body นะช่วงล่างนะครับทุกอย่างเลยเครื่องยนต์เป็นตัวเดียวกันหมดนะครับ Vios เริ่มตั้งแต่ตัว J มาเลยนะฮะ หนึ่งจุดห้า J หนึ่งจุดห้า E หนึ่งจุดห้า G หนึ่งจุดห้า Mid หนึ่งจุดห้า S Entry ทั้งหลายพื้นฐานทุกอย่างเหมือนกันนะครับแตกต่างกันนิดหน่อยนะฮะแต่ระหว่างตัว Mid กับตัว High นะครับเหมือนกันทุกประการในเรื่องของโครงสร้างรถเครื่องยนต์รถระบบเบรกทุกอย่างเหมือนกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครมองหาตัวท็อปอยู่หรือว่าตัว Mid กำลังลังเลไม่ต้องซีเรียสนะครับมันจะแตกต่างกันที่ล้อแม็กแค่นั้นเองนะฮะล้อแม็กแล้วก็ปุ่ม push start หลักๆเลยนะปุ่ม push start ซึ่งจริงๆแล้วปุ่ม push start เนี่ยผมมองว่าเราแค่ใช้งานครั้งเดียวในขณะที่เราจะขับรถอะนะครับเรากด start กับบิด start จบเราไม่ได้ไปยุ่ง ทีนี้ล้อแม็กนะครับในราคาที่มันแตกต่างกันอยู่ประมาณ สองถึงสาม หมื่นคุณผู้ชมถ้าพิจารณาเป็นตัว Mid ใช่ไหมฮะคือคือตัวรองท็อปคุณผู้ชมจะ save เงินไปในกระเป๋าสอง สองหมื่นถึงสามหมื่นบาท คุณผู้ชมเอาไปแต่งล้อแม็กได้ลายที่คุณผู้ชมต้องการด้วยซ้ำนี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะฮะสำหรับ Vios รุ่น Mid นะครับเพราะทุกอย่างเหมือนกันเบรก เอ บี เอส เหมือนกันดิสเบรกสี่ล้อเหมือนกันเดี๋ยวผมพาไปดูกันว่า สวยขนาดไหนแล้วก็ระบบเครื่องเป็นยังไงระบบเกียร์เป็นยังไงนะครับพื้นฐานเดียวกันหมดทุกอย่างนะฮะไฟหน้าแน่นอนว่าเหมือนกันโฉมหน้าต่างๆเหมือนกันทุกอย่างนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับมี daytime นะครับเอาขออภัยอ่าเขาเรียกว่า Daylight แล้วกันนะไฟทำหน้าที่เป็นไฟหรี่ แอล อี ดี แบบ Light Guiding ด้านบนนะครับทำหน้าที่เป็นไฟหรี่ด้านบนนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ลูกแก้วกลมๆใสๆแบบนี้นะฮะในขณะที่ในกันชนนะฮะซ้ายขวาจะมี Daytime Running Light เขาเรียกว่าไฟส่องสว่างเวลากลางวันตรงนี้ติดมาให้ที่กันชนสำหรับ Vios ดีไซน์จะอยู่ตรงนี้สำหรับรุ่นอื่นนะอย่างเช่น Altis ตัวท็อปๆนะฮะ Daytime มันจะอยู่ด้านบน นะฮะจะอยู่ในโคมเดียวกับโคมหลักนะครับไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Vios รุ่น Mid นะฮะไฟตัดหมอกเนี่ยตรงนี้จะแตกต่างจากรุ่น High ที่เป็นตัวท็อปอยู่นิดนึงก็คือไฟตัดหมอกของตัว High นะฮะจะเป็น แอล อี ดี ส่วนตัว Mid เนี่ยจะเป็นหลอดไฮโดรเจนปกตินะครับก็แตกต่างกันอีกนิดนึงนะมันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรซึ่งถ้าเกิดว่าอยากเหมือนจริงๆเนี่ยเอาไฟตัดหมอกไปเปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี ก็ได้เหมือนกันนะครับที่เหลือเหมือนเดิมผิวพรรณคันนี้งดงามเรียบร้อยแล้วฝากระโปรงเดี๋ยวผมพาไปดูท้ายคลิปนะคุณผู้ชมฝากระโปรงรถคันนี้นะครับหัวน็อตยังไม่เคยขยับเลยคุณผู้ชมตามมาจากคลิปที่แล้วนะฮะหัวน็อตไม่เคยขยับเลยแม็กเดิมยางเดิมดูดิสเบรกนะครับสวยๆกลิ้งๆแบบนี้แม็กเดิมโรงงานนะฮะทูอ่าขออภัยเป็นรมดำปัดเงาโรงงานนะครับยางเป็นปียี่สิบสามนะฮะนี่ให้ดูโฟกัส แป๊บนึงนะผมหาปียางให้ดูก่อน อ่านี่ยางปียี่สิบสามคุณผู้ชม สัปดาห์ที่ สี่สิบ ปีที่อ่าปียี่สิบสามนะครับ ยางเนี่ยเรียกว่าใช้งานมาไม่ถึงปีเลยด้วยซ้ำดอกยางร่องยางลึกๆแน่นๆแบบนี้คุณผู้ชมเอารถไปใช้งานสบายใจได้นะครับภาษีพรบผมต่อให้หมดอยู่แล้วนะครับโครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมดู นะฮะสวยใสแบบนี้ดูความสดของรถนะฮะโหผมอยากบอกคุณผู้ชมว่า ใครหาสีเทาดำอยู่หรือชอบหรือว่าหารถ Vios สักคันไปใช้งานคันนี้ สวยจริงนะฮะตั้งแต่ดูรถมาก็ถือว่าโอเคเลยหัวน็อตนี่ไม่เคยขยับสักตัวเดียวนะครับสวยๆเดิมๆทุกจุดเลยนะประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่มือโลแรกกระจกด้านหน้ายังเป็นเดิมแท้โตโยต้าอยู่เหมือนเดิมนะครับบางรุ่นเนี่ยคุณผู้ชมต้องดูดีนะหรือบางคันนะครับกระจกเนี่ยอาจจะเปลี่ยนมาบางทีโดนสะเก็ดหินโดนอะไรพวกนี้นะครับเขาก็เปลี่ยนมาแต่อย่างเงี้ยเดิมทั้งคันเลยกระจกบานเดิมทุกอย่างเดิมทุกคันนะครับสีผิวพรรณรอบคันเนี่ยสวยงามไม่มีตำหนิอะไรเลยสักอย่างเดียวนะครับเนี่ยดูนะตามลงตามร่องตามเหลี่ยมเดิมๆหมดเลยนะครับเปิดมาดูภายในกันนิดนึงความสดสวยของภายในนะครับเบาะจะได้เป็นหนังแบบนี้นะฮะตัวมิดนะฮะแตกต่างจากรุ่น G จริงๆตัวมิดก็คือตัว G คุณผู้ชมแตกต่างจากรุ่น G ตรงที่ว่าเบาะนะครับเขาจะทำมาเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะสำหรับรุ่นอ่ารุ่น G เนี่ยมันจะยังเป็นเบาะผ้าอยู่ตรงนี้ก็อัปเกรดมาให้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วสำหรับรุ่นมิดปีสิบเก้าขึ้นไป จอทัชสกรีนมีมาให้เรียบร้อยแอร์ออโต้มีมาให้เรียบร้อยเดี๋ยวพาไปเล่นฟังก์ชันที่ฝั่งคนขับอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้ดูรายละเอียดตัวรถในเรื่องของโครงสร้างกันก่อนนะครับหัวน็อตเสาบีคุณผู้ชมฮะเดิมไม่เคยขยับนะครับไล่มาบางทีแสงอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะคุณผู้ชมขออภัยด้วยนะครับแผ่นเพจนะฮะแผ่นเดิมไม่ลอกไม่ถลอกนะ December เดือนธันวานะครับรถผลิตเดือนธันวาปีสิบเก้ากำลังจะขึ้นปียี่สิบอยู่แล้วนะครับรถคันนี้นะถือว่าได้ปีใหม่ๆไม่น้อยๆไปใช้งานเลยนะครับก็ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ หัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับใสๆแบบนี้โครงสร้างเดิมทุกอย่างนะผิวพรรณสวยงามนะครับเรียกว่า สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยคุ้มแน่นอนคุณผู้ชมในเรื่องของการใช้งานโอ้โหคุณผู้ชมดูกระดูกงูเนี่ยยังแน่นๆอยู่เลยแกะยากด้วยนะนะครับดูผิวพรรณนะครับสีผิวพรรณต่างๆเม็ดอาร์คนะฮะสีเนี่ยไม่ลูบไปไม่เป็นเปลือกส้มเลยสีเงาๆสวยๆแบบนี้นะครับเม็ดอาร์คคมๆชัดๆนะเห็นรายละเอียดกันชัดๆวันนี้ผมเขาเรียกว่าถ่ายสู้แดดเลยนะครับอยากให้คุณผู้ชมเห็นรายละเอียดชัดปกติบางทีจะมาหลบแดดนะคุณผู้ชมถ่ายตอนเย็นๆก็มีคอมเมนต์มานะครับบอกว่าคุณบิวถ่ายให้ผมดูเช้าๆกลางวันบ้างได้ไหมมองไม่ค่อยเห็นอาจจัดให้นะครับวันนี้ท้าแดดให้ดูเลยนะ ท้าแดดขนาดนี้แล้วพี่ต้องซื้อผมแล้วนะนะฮะ Vios Yaris มาหาผมเท่านั้นเลย ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด บิวเพชรยนต์นะครับยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูนะครับดูด้านหลังคุณผู้ชมฮะเบาะด้านหลังนะครับสวยเดิมไม่มีตำหนิเลยที่เป็นเบาะหนังนะครับเนียนๆกิ้งกลิ้งแบบนี้นะครับมีตรงนี้บ้างเล็กน้อยมันเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเราล้างอ่าแล้วขัดอีกทีนึงนะครับมันจะเป็นรอยด่างนิดนึงไม่มีปัญหาอะไรเนาะตรงนี้เป็นรอยเปื้อนเฉยๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวรถทุกคันเราออกเนี่ยเราต้องสปากันอีกรอบอยู่แล้วนะรอยคีบระบบโรงงานอยู่ครบถ้วนนะครับก็บ่งบอกได้นะรอยคีบระบบโรงงานว่ารถไม่ได้โดนพ่นสีทับอะไรมาเม็ดอาร์คตะเข็บเดิมทุกอย่างปกตินะครับเคลียร์ฝั่งนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมให้ดูกันไปแล้วรอบนึงนะตอนที่รถเข้ามาใหม่ไอ้พวกโครงสร้างเนี่ยนะครับก็เปิดให้ดูหมดทุกจุดแล้วล่ะนะครับเผื่อใครดูไม่ละเอียดก็สามารถดูสองคลิปประกอบกันได้นะครับว่ารถโครงสร้างเดิมอะไรเดิมเป็นยังไง นะครับด้านหลังนะฮะสวยๆเดิมๆไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับโลโก้ Vios โลโก้ Toyota ติดตั้งอยู่ครบถ้วนมีกล้องหลังมาให้เรียบร้อย นะครับด้านหลัง อ่าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของโครงสร้างต่อนะไฟเบรกตัวที่สามนะครับมีมาให้เรียบร้อยแล้วเป็น แอล อี ดี ด้วยนะนะครับไล่ฝ้ากระจกเดิมแท้ Toyota นะครับเคลียร์กันไปทีละจุดด้านหลังเปิดขึ้นมา หัวน็อตนะครับฝากระโปรงด้านหลังเดิมๆเลยคุณผู้ชม นี่ เหลี่ยมเดิมไม่เคยโดนไขโดนแกะ นะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆซีลเล็บจิกเข้าแบบนี้ชัดๆนะครับเดิมๆเก๊งๆไล่ไปดูต่อนะหัวน็อตเดิมๆอ่าประมาณนี้นะครับด้านหลังโครงสร้างคานนะครับ โอ้โหคุณผู้ชมดูใสกิ้งนะฮะคานหลังนะครับ นี่นะฮะเม็ดอาร์คตะเข็บเดิมไม่เคยโดนแกะโดนแงะมาไล่มาดูต่อโครงสร้างเปิดขึ้นมานะด้านหลังนะฮะหลุมยางอะไหล่นะครับยางอะไหล่ก็เดิมๆเลยนะฮะดันหลอบติดรถมานะครับเปิดโครงสร้างฝั่งนี้ปุ๊บเป็นไงฮะใสกลิ้งรอยซีลทางมะพร้าวยาวไปจนถึงสุดซอยเลยนะครับสีขาวๆแบบนี้ไม่เคยโดนแกะโดนแงะไม่มีสีพ่นทับอะไรสักอย่างเดียวนี่คือสภาพรถเดิมๆเกรด A คุณผู้ชมฮะมุดมาดูตรงอ่าเขาเรียกว่าแผงตั้งท้ายนะฮะแผงตั้งท้ายซีลเดิมๆสีขาวๆ นะครับทางมะพร้าวเดิมสีขาวเม็ดอาร์ค สวยๆคุณผู้ชมฮะ ซื้อได้นะคันนี้ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพัน อ่า หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทเนี่ยคุณผู้ชมดูซีลเดิมๆโครงสร้างเดิมๆหลุมยางอะไหล่เดิมๆไม่มีรอยเจาะทะลุอะไรนะครับถามว่าติดแก๊สไหมนะฮะคันนี้นะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับลูกอ่าลูกค้าเนี่ยถามเยอะนะพี่ๆถามกันเยอะเข้าใจในเรื่องของความกังวลนะครับรถติดแก๊สไม่ติดแก๊สมาดูได้นะรถพวกนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับสำเนาเล่มเนี่ยมันจะบ่งบอกทุกอย่างเลยนะครับรถหน่วยงานพวกนี้นะ ศูนย์เข้าทุกระยะทุกอย่างเปลี่ยนถ่ายของเหลวผ่านศูนย์มาหมดนะครับผิวพรรณต่างๆสวยงามหมดเดิมหมดแบบนี้คุณผู้ชมฮะซื้อได้นะครับคุณผู้ชมดูโครงสร้างดูรถเนี่ยจริงๆดูไม่ยากมากนักนะครับดูข้างหลังนี่ก็รู้เลยเนี่ยเปิดมาเนี่ยรอยคีบโรบอทเห็นไหมฮะมันไม่เคยโดนพ่นทับนะฮะสีเดิมๆใสๆแบบนี้เม็ดอาร์คไล่เรียงไปเลย นะครับเนี่ยเดิมๆนะครับในราคานี้ที่เป็นรถเกรด A คุณผู้ชมถือว่าถูกและคุณผู้ชมหารถสีเทาดำอยู่หรือเปล่าถ้าคุณผู้ชมหาอยู่เนี่ยคือตอบโจทย์เพราะว่า Vios สีเทาดำเนี่ยหายาก Vios ข้อดีของเขามีเยอะแยะฮะรถเขาอาจจะเล็กครับมันอาจจะไม่ได้หรูหราแบบ Altis หรือว่า Camry นะฮะแต่เป็นรถหนึ่งคันที่ทนและประหยัดน้ำมันนะฮะมันครอบคลุมทุกการใช้งานชีวิตประจำวันที่สำคัญคือมันจับต้องได้ในเรื่องของราคา สามแสน กลางๆ สามแสน ปลายๆผ่อนอยู่ หกพัน กว่าบาทในขณะที่ถ้าเกิดเราซื้อ Altis นะครับถ้าเกิดว่าเป็นไมล์น้อยๆหรือว่ารถเกรด A เนี่ย สี่แสน กว่าหรือเป็น Camry นี่ข้ามเลยนะ Camry ก็ผ่อนกันเป็นหมื่นเลยนะครับเดิมๆฮะคุณผู้ชมนี่ นะครับพวงมาลัยนะฮะ multifunction เดิมๆฮะอาจจะมีในส่วนของรอยสึกหรอตรงนี้บ้างนะฮะเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับที่เป็นริ้วรอยมาล้างขัดสีได้อะไรได้นะพ่นทรงพ่นสีเปลี่ยนได้ตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับพวงมาลัย multifunction เบาะหนังเดิมๆฮะไม่ต้องไปหนุนเพิ่มเติมอะไรนะครับเดิมเลยหัวน็อตทุกจุดเดิมหมดเลย นะครับสวยๆฮะ อ่ะประมาณนี้สำหรับฝั่งรถ ฝั่งขวา นี่รอยซีลต่างๆเดิมๆนะครับโหคุณผู้ชมดูเม็ดอาร์คเลยนะสวยๆเลยเนี่ย นะครับลองลึกๆแบบนี้เลยคมๆแบบนี้เลย นะครับอ่ะโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของภายใน ตัวรถกัน สตาร์ทเครื่องให้ดูกันนิดนึง ดูเลขไมล์นะฮะคุณผู้ชม หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน โลฮะ สามแสน หกหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชมฮะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท จอทัชสกรีนมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แอร์ออโต้นะฮะเปลี่ยนภาษาได้นะแล้วแต่ใครอยากใช้ภาษาอะไรนะครับรองรับในเรื่องของ T-Link นะฮะอ่าบลูทูธได้นะครับ ยู เอส บี ได้ ดี วี ดี ได้กล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับพร้อมกับเลนส์กะระยะด้านหลังนะฮะก่อเกียร์นะฮะ ซี วี ที Air Auto เกียร์ ซี วี ที แบบเจ็ด สปีดนะครับเพียบพร้อมทุกการใช้งานผู้หญิงขับได้กล้องมองหลังมีมาให้นะฮะครบถ้วน แอร์แบ็กคู่หน้าระบบความปลอดภัยทั้งหลายครบถ้วนหมดเลยนะครับโครงสร้างรถเดิมๆนะในเรื่องของระบบความปลอดภัยก็มี traction control มาให้ด้วยตัวนี้นะครับการลื่นการถลายนะกระจกมองข้างเป็นแบบปรับระพับไฟฟ้า นะฮะในเรทผ่อนที่ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทผมมองว่าคุ้มนะครับหัวน็อตเดิมๆทุกอย่างทุกจุดแบบนี้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถกัน นะฮะ อ่ะวนมาดูนะคุณผู้ชมใครหาอยู่นะ Vios ตัว Mid นะครับ หนึ่งจุดห้า Mid ปี สิบเก้า จด ยี่สิบ รถหน่วยงานประวัติศูนย์ทุกระยะคันนี้นะฮะผ่อนอยู่ที่ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เป็นสีเทาดำที่ค่อนข้างจะหายากนะครับ แนะนำนะฮะแนะนำเลยใครอยากได้เดี๋ยวผมพาไปดูต่อในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถเผื่อคลิปที่แล้วใครยังไม่ได้ดูมาเดี๋ยวไปดูกันต่อผ่านกันคลิปนี้ว่าสวยเดิมขนาดไหนคุณผู้ชมผมกล้าบอกได้เลยว่าคันนี้เดิมทุกจุดนะฮะเดิมจริงๆหัวน็อตฝากระโปรงใสๆไม่เคยขยับเลยตามไปดูเรทผ่อนอยู่ที่ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท คุ้มค่ากับราคาที่เราต้องจ่ายแน่นอนไปฮะ โอเคฮะคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องกันขอเปลี่ยนมุมนิดนึงนะคุณผู้ชมเมื่อกี้รถเขาขยับออกนะผมก็เลยขยับมาเปลี่ยนมุมกันนิดนึงแต่ก็ทะเบียนเดิมนะไม่ได้ไปเอาทะเบียนไหนมาให้ดูนะครับรถคันเดิมนี่แหละนะฮะอ่ะมาดูต่อนะครับเครื่องยนต์เปิดแอร์เต็มระบบนะฮะเดินเสียงเครื่องเดินอ่ะเสียงเครื่องยนต์เดินแบบนี้เลยนะฮะเครื่องยนต์เป็น Dual วี วี ที ไอ นะครับสี่สูบแถวเรียง ดี โอ เอช ซี ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับเบนซินได้ เก้าหนึ่ง เก้าห้า ได้หมด อี แปดสิบห้า ได้เช่นเดียวกันอัตราการประหยัดน้ำมันนะครับ สิบเจ็ด สิบแปด โลลิตรสามารถทำได้ในอัตราความเร็วที่คงที่นะครับไม่รวมกรณีรถติดนะติดไฟดงไฟแดงนานๆไม่นับนะฮะถ้าวิ่งคงที่ที่หนึ่งร้อยนะฮะสิบเจ็ดได้นะสิบแปดได้นะการกินน้ำมันนะครับก็ถือว่าประหยัดพอสมควรในเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะและความทนเนี่ย บอกได้เลยว่าโคตรทนสำหรับ Vios ใครใช้อยู่รู้ดี Vios อยู่คู่กับคนไทยอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ชื่อเสียงเนี่ยมันกระฉ่อนอยู่แล้วในเรื่องของความทนของเขานะเครื่องยนต์ Dual นะเกียร์ ซี วี ที แบบเจ็ด สปีดนะครับเครื่องยนต์นะฮะสภาพห้องเครื่องคือแห้งสนิทแบบนี้มาร์กสีโรงงานต่างๆนะครับนี่ดูชัดๆนะคอท่อหัวน็อตต่างๆนี่ครับเดิมเลยนะคุณผู้ชมรถหน่วยงานเขาดูแลดีนะครับเขาเรียกว่า maintenance ถึงนะครับไมล์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้น้อยนักนะฮะสำหรับรถปี สิบเก้า นะครับแต่มันอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน โลเฉลี่ยการใช้งานอยู่ที่ปีละ สองหมื่นห้าพัน โลคุณผู้ชมและโครงสร้างรถเนี่ยใสขนาดนี้คุณผู้ชมดู นะครับมอกเบ้าโช้คนะฮะเนี่ยตะเข็บไม่เคยโดนแกะโดนแงะหัวน็อตคานทั้งหลายนะฮะเดิมกลิ้งคุณผู้ชมดูตรงนี้ หัวน็อตฝากระโปรงฮะ ใสกิ้งเลยคุณผู้ชมไม่เคยขยับเลยนะหัวน็อตฝากระโปรงคันนี้ นะครับถือว่าแบบสุดๆเลยคันนี้นะผมกล้าบอกได้เลยว่าสวยมากแนะนำใครหา Vios อยู่อย่าพลาดคันนี้เด็ดขาดนะครับถ้าเป็นคนชอบสีเทาดำอยู่แล้วด้วยหาสีเทาดำอยู่แล้วด้วยอย่าได้พลาดเด็ดขาดคุณผู้ชมฮะสวยจริงนะครับและผ่อนไม่แรงคุณผู้ชม หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ เพราะว่าได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับสำหรับกลุ่มลูกค้านะฮะอาชีพข้าราชการพนักงานบริษัทและวิสาหกิจนะครับได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับไม่ต้องมีเครดิตก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษเช่นเดียวกันฝาเดิมๆทุกอย่างเดิมโครงสร้างเดิมคุณผู้ชมจบได้แน่นอนรถคันนี้นะฮะสวยจัดเนี่ยคุณผู้ชม daytime ติดเห็นไหมพอสตาร์ทเครื่องเดินหน้านะครับ daytime เรื่องอะไรด้านข้างจะติดมันไม่มีปุ่มสวิตช์ให้เปิดนะถ้าเกิดเราปิดไฟหน้ารถอยู่นะครับและและใส่เกียร์ D เดินหน้าไฟนี้จะติดอัตโนมัติเองนะบางคนบอกว่าคุณบิวรถผมไฟไม่ติดนะครับคุณบิวดูรถให้ผมยังไงไม่ใช่พี่มันติดอัตโนมัติมันไม่มีปุ่มเปิดให้นะครับตรงนี้ต้องต้องเรียนแจ้งไปด้วยเผื่อใครยังไม่ทราบนะครับก็ฝากเจ้าตัวนี้ไว้ด้วยฮะ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid นะครับปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ฮะ อ่า สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่มือโลแรกสีเทาดำเป็นรถที่สีหายากนะครับใครสนใจยังไงทักมาได้เลยสอบถามมาได้เลยโทรมานะฮะเบอร์โทรผม ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด บิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์ก็เข้ามาสอบถามดูนะฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ